ตอนที่หนึ่ง ในห้องมืดที่มีเพียงแสงจากจอมอนิเตอร์ ชายหนุ่มนั่งจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ราวกับซอมบี้หลังจากฝ่าฟันการฝึกงานที่หนักหน่วง เขากำลังเล่นเกมออนไลน์อย่างเมามันในโซนสีแดงที่เต็มไปด้วยป้ายหลุมศพของผู้เล่นที่ถูกสังหารจากกลุ่มคนก่อนหน้าตัวละครของเขาผ่านซากเหล่านั้นไปอย่างระมัดระวัง ของ drop รอบนี้โคตรเด็ดเลยสงสัยคงต้องหาคนช่วยฟาร์มแล้ว เขาพึมพำขณะที่มือซ้ายหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่งข้อความไปหาเพื่อนร่วมทีมประจำ ช่วยลงดันหน่อยดิวันนี้ของ drop โคตรดี ไม่นานนักข้อความตอบกลับก็เด้งขึ้น ขอโทษว่ากำลังเดทกับแฟนอยู่ลงไม่ได้ เขาเบะปากขยับนิ้วพิมพ์ตอบกลับด้วยความไม่พอใจ นี่เห็นแฟนดีกว่าเพื่อนเหรอวะ โห ข้อความถัดมาทำให้เขาหัวเสียยิ่งกว่าเดิม คนไม่มีแฟนอย่างแกจะไปเข้าใจอะไรล่ะลองหาแฟนดูบ้างสี่ห้าห้าห้า เขาวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะอย่างแรงก่อนจะมองหน้าจอเกมต่อในตอนนั้นเองที่เขาเห็นตัวละครคู่รักสองคนเดินอยู่ไม่ไกล เขาหยุดนิ่งสายตาจดจ่อไปที่ตัวละครในเกมทั้งสอง คู่รักในที่นี่แบบนี้ เขาคิด อารมณ์หงุดหงิดจากเหตุการณ์เมื่อครู่ราวกับเป็นตัวจุดชนวนความอึดอัดที่สะสมมาหลายวัน เขาตัดสินใจไม่รอช้าล็อกเป้าหมายไปที่ฝ่ายชายก่อนจะใช้ skill โจมตีจนฝ่ายชายล้มลงไปอย่างรวดเร็ว ตามด้วยฝ่ายหญิงที่ดูเหมือนจะรู้ตัวและหันมาสวนทันที แต่เขาก็กดใช้ skill หลบและสวนกลับจนทั้งสองตามตกกันไปในไม่กี่วินาที แชทโลก เฮ้ ทำอะไรของนาย เขาพิมพ์ตอบกลับทันทีด้วยรอยยิ้มเย้ยหยัน เหอะใครใช้ให้มาพลอดรักกันในเกมล่ะไอ้พวกจูจีกันในเกมตายตายไปซะให้หมด เสียงตอบกลับเริ่มดังระงมในแชทโลก แชทโลก โหดสัตว์แต่สะใจ แชทโลก พวกนี้น่าหมั่นไส้จริงเห็นแล้วรำคาญ แชทโลก ห้าร้อยห้าสิบห้า ฆ่าได้ฆ่าไปเลย หลังจากจัดการตัวละครคู่รักทั้งสองเขาค่อยๆเก็บของ drop จากเหยื่อที่เขาจัดการไปอย่างใจเย็น ก่อนจะฟาร์มต่อสักระยะแล้วกดปิดเกมด้วยความรู้สึกคลายความเครียด เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้ยืดเส้นหยืยก่อนจะเดินไปล้มตัวลงบนเตียงทิ้งน้ำหนักทั้งหมดลงอย่างเหนื่อยล้า อีกแค่เดือนเดียวก็จะจบแล้ว เขาพึมพำขณะที่หันไปมองเพดานก่อนจะหลับตาลงเพื่อหวังจะหลับไหล แต่เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์กลับดังขึ้นกระทันหัน เขาขมวดคิ้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูหน้าจอสว่างขึ้นเผยให้เห็นข้อความจากแอปของบริษัท หัวหน้างาน คุณต้องเปลี่ยนกระทำงานเป็นเวลาเก้าโมงเช้า เขาจ้องข้อความนั้นอยู่นานก่อนจะถอนหายใจเสียงต่ำ บ้าไปแล้วหรือไง มาเปลี่ยนอะไรตอนนี้เนี่ย ความง่วงที่เพิ่งเริ่มก่อตัวหายไปทันทีเขาวางโทรศัพท์ลงข้างเตียงอย่างหมดอารมณ์ แต่สุดท้ายเขาก็พลอยหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นชายหนุ่มสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความงัวเงีย เขาครางออกมาเบาๆก่อนจะลุกออกจากเตียงอย่างทุลักทุเลจัดการตัวเองอย่างลวกๆก่อนจะรีบออกจากห้องเพื่อไปทำงานตามกำหนดการที่เปลี่ยนกระทันหัน พอถึงบริษัทตอนเก้าโมงตรงทุกคนในสำนักงานดูจะจับจ้องเขาเป็นพิเศษ แต่เขาไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งหัวหน้างานเดินตรงเข้ามาหา นาทีเดี๋ยวขึ้นไปที่ห้องประชุมชั้นสิบสองตอนเก้าโมงครึ่งมีคนอยากคุยกับนาย ใครครับเขาถามทันทีความสงสัยผุดขึ้นในใจ หัวหน้างานไม่ตอบยิ้มเจือนๆพูดด้วยน้ำเสียงเบาๆราวกับเห็นใจ ขึ้นไปเดี๋ยวก็รู้เอง ชายหนุ่มรู้สึกถึงความกังวลเล็กน้อยที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นแต่เมื่อเมื่อถึงเวลา เขาก็กดลิฟต์ขึ้นไปยังชั้นที่เป็นจุดหมาย เดินไปสักพักก็ถึงห้องประชุมของบริษัทสูดหายใจลึกก่อนจะผลักประตูห้องเข้าไป ภายในห้องนั้นมีหญิงสาวนั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะเธอสวมสูทเรียบหรูที่บ่งบอกถึงรสนิยมและความมั่นใจ ผมสีทองยาวสลวยรับกับใบหน้าคมสวยตาสีฟ้าสดใสดูสงบนิ่งแต่แฝงความเฉียบคม อายุของเธอมากกว่าเขาสองปีชลอดลูกสาวของประธานบริษัทที่เขาฝึกงานอยู่ นี่แหละนะลูกคุณหนูตัวจริง ฝึกงานที่บริษัทพ่อตัวเองพอเรียนจบก็ได้มาช่วยบริหารงานต่อสบายจริงๆชายหนุ่มคิดในใจด้วยความรู้สึกชื่นชมปนอิจฉา เขาหยุดยืนอยู่ที่หน้าประตูด้วยความลังเล หญิงสาวเหลือบมองเขานิดหนึ่งก่อนจะส่งสัญญาณให้เขานั่งลงโดยไม่ได้พูดอะไร ชายหนุ่มรีบทำตามทันทีแม้ว่าห้องจะเปิดแอร์เย็นฉ่ำแต่บรรยากาศในห้องกลับรู้สึกร้อนขึ้นมาทันใด เรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับเขาถามพยายามเก็บอาการ เธอไม่ได้ตอบทันทีแต่กลับจ้องเขานิ่งเหมือนกำลังวิเคราะห์ตัวตนของเขา พลางเอนตัวเอียงศีรษะเล็กน้อยก่อนจะถามด้วยน้ำเสียงที่ทั้งนุ่มและทรงพลัง ตัวละครในเกมชื่อกระเพราไม่ใส่ถั่วฝักยาวเป็นนายใช่ไหม คำถามนั้นทำให้เขาชะงักไปทันทีนึกว่าทำอะไรผิดพลาดซะอีกแต่ที่แท้เป็นเรื่องเกมงั้นเหรอ เขารู้สึกเหมือนกับว่าความกังวลที่ผ่านมาดูเหมือนจะเป็นเรื่องไร้สาระแต่ก็พยายามตอบออกไปอย่างปกติที่สุด ครับผมเองมีอะไรหรือเปล่าครับ เธอแค่ยิ้มบางๆแต่แววตาไม่ได้ลดความกดดันลง ฉันไม่คิดเลยนะว่าคนอย่างนายที่ดูสุภาพเรียบร้อยจะไล่ PK คนอื่นในเกมได้โหดขนาดนี้ หัวใจเขาหล่นวูบรู้สึกถึงแรงกดดันที่ทำให้เหงื่อเริ่มซึมออกมา แม้เมื่อคืนจะลงมือหนักไปก็จริงแต่คำถามที่ว่าเธอรู้เรื่องนี้ได้ยังไงยังคงวงเวียนอยู่ในหัว เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบากก่อนจะพยายามตอบกลับด้วยน้ำเสียงปกติที่สุด คุณหมายถึงอะไรครับ เธอขยับตัวเล็กน้อยเอนพิงพนักเก้าอี้ในท่าทางที่ดูผ่อนคลาย แต่สายตากลับเฉียบคมราวกับกำลังสแกนทะลุจิตใจของเขา ฉันแค่สงสัยของที่นายเก็บจากฉันเมื่อคืนนี้เธอหยุดไปชั่วครู่รอยยิ้มบางๆแต่ที่มุมปากก่อนจะเอ่ยต่อด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเหมือนเป็นการท้าทาย ขายไปแล้วหรือยัง เขารู้สึกเหมือนสายฟ้าผ่าลงกลางใจของที่เขาเก็บมาเมื่อคืน ภาพเหตุการณ์ในเกมฉายขึ้นในหัวอย่างรวดเร็วภาพนักดาบหญิงที่เขา PK โดยไม่ได้คิดอะไรมากในตอนนั้น อย่าบอกนะว่าเขาพึมพำออกมาเบาๆราวกับพูดกับตัวเอง เธอพยักหน้าเล็กน้อยรอยยิ้มเย็นเยียบที่มุมปากของเธอแฝงไปด้วยความเหนือกว่าและความมั่นใจที่ยากจะต่อกร ใช่นายฆ่าฉันเมื่อคืนนี้น้ำเสียงของเธอนิ่งแต่เต็มไปด้วยพลัง คงคิดไม่ถึงละสิว่านักดาบหญิงคนนั้นจะเป็นฉันเอง เขานั่งนิ่งความเงียบในห้องทำให้อากาศหนักอึ้งรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ เธอยังคงนั่งไขว้ขาท่าทางผ่อนคลายอย่างน่าประหลาดพลางเปรยออกมา ไม่ต้องกังวลฉันไม่ได้มาเอาเรื่องแต่เธอหยุดนิดหนึ่งราวกับจงใจสร้างบรรยากาศตึงเครียดยิ่งขึ้น ฉันมีข้อเสนอคำตอบของนายอาจทำให้ชีวิตในที่ทำงานลำบากขึ้นเล็กน้อยน่า ได้ยินดังนั้นเขาได้แต่ถอนหายใจในใจพลางสบทออกมาเบาๆแม่งชิบหายแล้วไง